สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน part ที่ สอง กันอยู่ ซึ่งเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งเลยก็คือ question words นั่นเอง ทำไมเราต้องรู้ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยมักจะให้คำถามเรามา แล้วก็มีคำขึ้นต้นเป็น question words โดยส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ choice มา A B C ว่า choice ไหนเนี่ยตรงกับคำถามมากที่สุด อ่ะ question words มีอะไรบ้าง พี่เล็กขอเริ่มจาก who ก่อน who แปลว่าใครใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคุณเป็นอะไร ก็คำตอบจะเป็นคน หรือจะเป็นอาชีพก็ได้นะคะ เช่น the mechanic ช่างเครื่อง the electrician ช่างไฟ อันนี้ก็สามารถเป็นคำตอบของ who ได้ ถ้าจะไม่ตอบคน ไม่ตอบตำแหน่ง ไม่ตอบอาชีพ ข้อสอบ TOEIC ออกคำตอบที่ถูกอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ก็คือ it hasn't been announced yet. It hasn't been announced yet แปลว่า อ๋อ ยังไม่ได้ถูกประกาศเลย เช่น คำถามถามว่า who is the employee of the year ใครเป็นพนักงานดีเด่นประจำปี อ๋อ ยังไม่ได้ถูกประกาศเลย ตอบแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นชื่อคนหรือตำแหน่งหรืออาชีพเนาะ หรือถ้าถามว่า เอ้ยโปรแกรมเมอร์คนใหม่เนี่ยใครเหรอ เช่น who is the new programmer คำตอบอาจจะเป็น he hasn't been introduced yet. He hasn't been introduced yet. เขายังไม่ได้ถูกแนะนำเลย เราก็เลยไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คนไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่อาชีพอาจจะตอบประมาณนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือ who นะสองแล้วนะสองคือ where where คือที่ไหน ใช่ไหมคะคำตอบก็ต้อง